ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะคะ ขอจัดแสงนิดนึงเพื่อความแบบว่า นี่ โอเค เรียบร้อยแล้ว สวัสดีค่ะ อยู่กับชะนีมีชีสค่ะ ชะนีไทยในฝรั่งเศสค่ะสะใภ้ฝรั่งเศส ไม่ต้องรอกันนานค่ะ ไลฟ์ไปเมื่อเช้า เมื่อเช้าของฝรั่งเศสนะคะ ก็คงเย็นที่ไทยแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าตอนนี้ห่างกัน หก ชั่วโมง มาไลฟ์ต่อ ตอนนี้คืออัปเดตมาแล้วค่ะ ก็เลยแบบจะต้องมาไลฟ์ ปล่อยผ่านไม่ได้ค่ะ อันนี้คือ ตอนนี้นะคะ กรมการกงสุลค่ะ กระทรวงต่างประเทศได้ออกมาประกาศแล้วค่ะ เมื่อประมาณ สอง ชั่วโมงที่แล้วค่ะ ว่า คนที่ลงทะเบียนแล้วได้ QR code แล้ว ลงทะเบียนผ่าน Thailand Pass เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะเดินทางเข้าเมืองไทยตามที่ได้รับการอนุมัติไว้แล้ว อธิบายง่ายๆ ใครที่ลงทะเบียน Thailand Pass เรียบร้อยแล้วได้ QR code แล้ว และจะเข้าเมืองไทยแบบ Test and Go ก็ให้เข้าแบบ Test and Go ปกติเลยค่ะ ใครที่จะเข้าแบบ Sandbox ก็ให้เข้าแบบ Sandbox ปกติเลยค่ะ แต่จะมีข้อที่ต่างไปก็คือการตรวจโควิด สิบเก้า ข้อกำหนดเก่า พูดไว้ว่าตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ หนึ่งครั้งเมื่อมาถึงสนามบินที่ประเทศไทย ครั้งที่สองให้ตรวจเป็นแบบ เอ ที เค นะคะ ซึ่ง เอ ที เค เนี่ยก็คือประมาณ ห้าถึงหก วันหรือ เจ็ด วันหลังจากที่อยู่เมืองไทยแล้ว ต่อไปในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะคะ ก็คือจะต้องตรวจเป็น อาร์ ที พี ซี อาร์ ค่ะ โดยนักท่องเที่ยวหรือว่าชาวต่างชาติชาวไทยที่กลับบ้านอะไรใดๆนะคะ ที่เข้าเมืองไทยช่วงนี้เนี่ยต้องไปตรวจที่สถานพยาบาล ที่ใกล้ที่ที่สะดวกค่ะ ข้อดีของมันก็คือไม่ต้องจ่ายเงินค่ะ หลานไม่รู้ค่ะ หลานเข้ามาอีกแล้ว ก็คือไม่ต้องจ่ายเงินค่ะ รัฐบาลเป็นคนรับผิดชอบ อ่ะ โอเค ตรงนี้เข้าใจตรงกันเนาะ อันนี้คือเป็นประกาศจากกรมการกงสุล ของกระทรวงต่างประเทศนะคะ ที่แบบประกาศออกมา ลงทะเบียนไว้แบบไหน เข้าแบบไหนก็สามารถที่จะ เข้าเมืองไทยได้ตามนั้นเลยค่ะ อันนี้ก็ขอให้คนที่จะเดินทางในช่วงนี้นั้นสบายใจได้เนาะ ถือว่าสบายใจได้ไปเปลาะหนึ่งใช่ไหมคะ สบายใจไปด้วยเพราะว่ามีเพื่อนๆ ทั้งคนไทยแล้วก็ชาวฝรั่งเศสค่ะ ที่จะเดินทางค่ะ ล่าสุดเลยวันที่ ยี่สิบหก นี้แหละ จะมีเพื่อนชาวฝรั่งเศสนะคะ จะเดินทางไปประเทศไทยค่ะ เขาก็สอบถามทางปุ้มมานะคะ ซึ่งปุ้มก็หาข้อมูลให้เขาแล้วค่ะ เรียบร้อยเขาก็โอเคสบายใจไปนะคะ ทีนี้เนี่ยก่อนเดินทางก็บอกไว้ก่อนว่าให้ทุกคนระวังตัวให้ดีเนาะ เพราะว่าถ้าสมมติไปปาร์ตี้ไปนู่นไปนี่ แล้วดันไป ตรวจว่าพบโควิดที่เมืองไทยนะคะ จากที่วางแผนจะไปเที่ยวสองอาทิตย์อะไรเงี้ย อาจจะต้องไปอยู่โรงแรมแยกตัวสองอาทิตย์นะคะ เพราะฉะนั้นก่อนเดินทางค่ะ ก็ ระวังรักษาเนื้อรักษาตัวค่ะ อย่าให้ไปติดโควิดมาเนาะ โอเค ทีนี้อ่ะมาสรุปสำหรับคนที่วางแผนจะเดินทางกลับเมืองไทย แต่ยังไม่ได้ลงทะเบียนทำยังไง ช่วงนี้นะคะ ระบบการลงทะเบียน Thailand Pass ที่เข้าประเทศไทยแบบ Test and Go จะเริ่มปิดวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมค่ะ แต่การเข้าประเทศไทยแบบ Sandbox ยกเว้นยกเลิกหมดนะคะ ยกเว้นที่จังหวัดภูเก็ต ซึ่งก็สามารถที่จะยังขอลงทะเบียน Thailand Pass ได้อยู่นะคะ ส่วน alternate quarantine อันนั้นก็คือไม่ต้องพูดถึงเนาะ เพราะว่ายังไงเนี่ยมาถึงเมืองไทยแล้ว ก็จะต้องมา <laughs> ลูกเข้ามา โอ้สงสารลูกก็อยู่กับพ่อแล้วเขาก็เปิดประตูเข้ามา โอเคสำหรับคนที่จะเข้าเมืองไทยแบบ alternate quarantine ก็เหมือนเดิมค่ะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่ะ อย่าลืมว่า เอ่อขอเน้นย้ำไว้ตรงนี้ว่าถ้าจะเข้าไทยแบบ sandbox ช่วงนี้นะคะ มีที่ภูเก็ตที่เดียวค่ะ อ่ะนะคะ ก็สามารถลงทะเบียนได้เหมือนเดิมที่ภูเก็ตอะนะคะ ถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยไม่ได้แล้วค่ะ ก็เดี๋ยวจะมีการยกเลิกนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันถ้าสถานการณ์ดีขึ้นนะเนาะก็อาจจะกลับมาเหมือนเดิม กลับมาใช้ Test and Go แล้วก็เข้ามาเป็นแบบ Sandbox ได้ในพื้นที่จังหวัดอื่นๆค่ะ โอเค ทีนี้อ่า เดี๋ยวนะคะ ขอดูก่อนจดไว้ตรงนี้ <laughs> อ่ะ อ่ะ โอเค งั้นขอสรุปไว้สั้นๆ ตรงนี้แหละว่าใครที่กำลังจะเดินทางเข้าไทย แล้วก็มี อาร์ ที พี ซี เอ้ยไม่ใช่ แล้วก็มี QR code เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่จะเข้าเมืองไทยก็เข้ามาได้เนาะ แต่จะต้องตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ อีกหนึ่งรอบนะคะ จากเดิมที่เป็น เอ ที เค นะคะ ในวันที่ ห้า หก หรือว่า เจ็ด ที่มาอยู่เมืองไทย แต่ว่าก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มตรงนี้ค่ะ รัฐบาลไทยเป็นผู้รับให้ รับผิดชอบให้นะคะ โอเคค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ อาจจะคลุกคลักนิดนึง มีทั้งหลานเข้ามา มีทั้งลูกเข้ามา มีทั้งเสียงลูกร้องนะคะ อืมค่ะต้องขอโทษไว้ด้วยนะคะ ถ้าเอ่อคลุกคลักอะไรยังไงก็ต้องขอโทษไว้ตรงนี้นะคะ ในวิดีโอต่อๆไปเนี่ยจะพยายามปรับปรุงให้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีท่านที่คอมเมนต์เข้ามาว่าในวิดีโอก่อนหน้านี้พูดผิดเยอะ เอ่อ ขอออกตัวนิดนึงว่าพูดผิดในวิดีโอนะคะ แต่ข้อมูลถูกต้องนะคะ ข้อมูลไม่ได้พลาดอะไรตรงไหนนะคะ ตัวแม่ตัวปุ้มนะคะ กลับไป cross check วิดีโอแล้วค่ะ ข้อมูลครบถ้วน แต่มันอาจจะหมายถึงว่าช่วงพูดเนี่ยมีผิดนิดหน่อยนะคะ ก็แก้ไขในตรงนั้นเลย โอเค ก่อนจากไปนะคะวิดีโอนี้โอ้เสียงลูกร้องขอโทษด้วย ขอบคุณทุกคนนะคะ ตอนนี้มีผู้เข้ามาฟังไลฟ์ สิบหก คนด้วยกันค่ะ ต้องขอบคุณทุกคนเลย แล้วก็ใครที่จะเดินทางกลับเมืองไทยนะคะ ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะ รักษาเนื้อรักษาตัวก่อนเดินทาง สวัสดีค่ะคุณขวัญเมืองขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาชมค่ะ ขอตัวไปก่อนค่ะ ลูกร้องไม่ไหวแล้ว ลูกจะเอาแม่อย่างเดียวไม่เอาพ่อแล้ว อ่า แล้วก็ฝากไว้ด้วยค่ะ ถ้าชอบวิดีโอนะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง ring ring นะคะ เวลามีวิดีโอใหม่ๆเนี่ย จะได้เข้ามาดูวิดีโออีแม่กันทันทีสำหรับวิดีโอนี้ก็บ๊ายบายค่ะ Excuse-moi madame, est-ce que vous français en planning de visiter la Thaïlande? อ๋อมีคำถามจากคุณองริโก Oui, bonjour. Ah oui, en fait, euh, si vous savez déjà le Thailand Pass, le Q R code de Thailand Pass, vous pouvez aller en Thaïlande. Mais si vous n'avez pas encore, euh, maintenant, ce n'est pas possible. En ce moment, ce n'est pas possible de demander le Q R code de la de Thailand Pass. Mais euh, vous pouvez entrer la Thaïlande par Sandbox, Phuket Sandbox seulement, ou il faut passer euh, quarantaine, euh, dix jours à hôtel. C'est l'autre chose, c'est comment on dit là, c'est alternative quarantine. Mais euh, la Thaïlande va changer encore. Ça dépend de la situation de pandémie. Ok, euh, j'espère que bientôt la, quoi, la, la situation sera mieux. Ok, et merci beaucoup pour euh, euh, voilà, regarder ma chaîne. Si vous avez la question, vous pouvez mettre de, sur le commentaire en bas, ok, sur la vidéo. Et merci beaucoup. Au revoir. ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ